นี่พี่ออกมาจากห้องได้แล้วนะ พี่ไม่ได้ออกมาจากห้องเป็นเดือนแล้วนะ นี่พี่ป่วยหรือเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ถ้าพี่ไม่ออกมาจะเข้าไปแล้วนะ เร็วๆสิ ออกมาได้แล้ว เร็วๆเข้า ไปเดินเล่นกันดีกว่า